ครับ สวัสดีครับ วันนี้หลิวตะรอนก็จะมา present รถที่ผมซ่อมนะครับคันนี้ครับ นี่ ใกล้จะสมบูรณ์แล้วครับ ก็มาดูกันครับว่าสภาพเป็นยังไง ชมกันเลยครับ นะครับโอ้ประมาณหนึ่งครับ ล้อใหม่ ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ใหม่ครับ สีทำเอง พอดูได้แต่ดูไม่ได้ ครับไฟท้ายต้อง อันใหม่ครับ รอก่อน ท่อใหม่ครับ เหลือเครื่องนะครับ เครื่องยังไม่ได้ทำสีครับ เบรกหน้ายังไม่ได้ทำ ชุดข้างหน้าครับ ประมาณนี้ครับ สู้กันมาเดือนกว่าแล้วครับเนี่ย ผม สู้กับรถคันนี้ รถรุ่นคุณปู่ครับ เราสู้กันมา ซ่อมเองครับ ว่าจะเปลี่ยนบังลมใหม่อยู่ครับ บังลมก็เก่าอยู่ สู้กันไปครับ อยากได้รถเก่าขี่สักคันหนึ่ง เราก็ต้องสู้ ครับผม เหลือชุดนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับเนี่ยชุดนี้ โช้ค ยังตัดสินใจอยู่ครับว่าจะใส่โช้คแต่งหรือว่าโช้คเดิม แบบไหนสวยก็ยังไม่รู้นะครับ ให้เพื่อนๆช่วยแนะนำนะครับผม โซ่ก็ยังอันเก่าอยู่ครับล้างเอาประหยัดครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ มีอะไรพัฒนาขึ้นเดี๋ยวผมจะ ให้ชมนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ซ่อมเอาครับ ยังไม่แน่นเลยครับเนี่ยสวิตช์ ตอนมา นี่ เลื่อนไม่ได้นะครับ ไม่ติดเลยครับเนี่ย พวกไฟเลี้ยว สวิตช์นี่โยกไม่ได้ครับ แต่นี่กดไม่ได้ครับ ตอนนี้กดได้แล้วแต่ยังไม่ติด เดี๋ยวจะแก้กันไปครับ ว่าจะแปลงเป็น 12 โวลต์ไม่รู้ <laughs> จะสำเร็จหรือเปล่า ครับรอติดตามชมต่อไปนะครับผม